สามคนที่อยู่ในสิบสามคนนำมาดูหัวข้อข่าวถัดไป โผล่สามรายที่สระบุรีไปซื้ออาหารทะเลเปิดร้านบุฟเฟ่ เราไปดูภาพกันสักหน่อยสิ เขาเปิดบุฟเฟ่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ทีมงานเอามาจากร้านของเขานะเพราะว่าเขาเปิดเผยเลยว่าเขามีความรับผิดชอบต่อสังคม ร้านในลักษณะแบบนี้เราเห็นทั่วไปครับ แต่คุณผู้ชมฟังข่าวเนี่ยอย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกถึงขนาดที่ว่าเฮ้ย อย่างนั้นกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยก็มีโอกาสติดโควิด สิบเก้า หรือเปล่า อันนั้นผมไม่รู้เป็นเรื่องการระบาดวิทยาแต่ข่าวที่กำลังอ่านเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไปกินหมูกระทะแล้วติดโควิดนะ เขาเปิดร้านหมูกระทะ แล้วก็มีบุฟเฟ่ทะเลด้วยเนี่ย ที่จังหวัดสระบุรี วันหนึ่งก็คือนับย้อนไปวันที่สิบสี่ธันวาคม พ่อแม่ลูกว่าง่ายๆนั่งรถไปพร้อมกันไปซื้อของที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครเพื่อจะเอามาใส่ในร้านบุฟเฟ่ขายให้กับลูกค้า แล้วหลังจากนั้นเขาก็ติดโควิด ตอนนี้พักรักษาตัวทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยลูกค้าที่ไปใช้งานไปกินร้านบุฟเฟ่นี้ตอนนี้รู้กันหมดแล้วทั้งจังหวัดอ่ะผมไม่อยากพูดเยอะ รู้กันหมดแล้วครับทั้งจังหวัดว่าเป็นร้านไหนท่านก็ไปขอตรวจโควิดเลยครับไม่ต้องรีรอไม่ต้องลีลาเพราะอะไรรู้ไหมครับ เราจะได้รู้กัน เราจะได้รู้กัน ว่าการรับประทานบุฟเฟ่หมูกระทะ โดยที่สินค้านั้นเนี่ยเอามาจากตลาดกลางกุ้งเนี่ย ถ้าเรากินถ้าเราพลาดเราจะติดไหม นี่คือที่สระบุรี อีกสามคน ต้องขออภัยคุณผู้ชมนิดหน่อยเวลาผมพูดคำว่าเอ้ยผมไม่อยากพูดเยอะคืออะไรที่มันเกี่ยวกับ การทำมาหากินพี่น้องประชาชนเนี่ยผมจะหลีกเลี่ยงสักหน่อยผมก็ต้องระมัดระวังในการใช้คำพูดพอสมควร เพราะตอนนี้มันก็มีหมูกระทะอีกทั้งประเทศนะหน้าหนาวด้วยใครก็อยากกินกำลังขายดีถูกไหมครับ เดี๋ยวกลายเป็นว่ากลัวกันหมดร้านหมูกระทะเจ๊งกันหมดเนี่ยอย่างนั้นมันก็เกินไปไงคุณผู้ชมพอเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นรู้ว่า เราก็รายงานแบบรู้ว่าแบบนี้
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ